สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อยาดาภูงามดานะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นปาล์มค่ะ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ เอส แบค ค่ะ ปาล์มอายุได้ สิบหก ปีนะคะ แหม น่ารักเชียว <laughs> ก็จะพูดถึงครูอาร์มเหรอ ครูอาร์มออกซิงเกิลแรก เฮ้ยจริงเปล่าอ่ะ ไม่น่าเชื่อ เป็นไม่ได้ละ <laughs> คือไม่คิดว่าครูอาร์มอยู่เฉยแบบเป็นครูสอนการแสดงแล้วก็เป็นครูแบบร้องเพลงจับไมค์ร้องเพลงเฮ้ยเราก็อึ้งเราก็ตกใจเหมือนกันประมาณเนี้ยค่ะ แต่ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเมาส์ครูอาร์มก็คือว่าครูอาร์ม feeling แล้วก็สีหน้าครูอาร์มเวลาการแสดงออกเนี่ยค่ะครูอาร์มเป็นคนที่มาว่า คือคือต้องเกริ่นให้ฟังก่อนนะคะว่าปาล์มเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนการแสดงเรียน acting กับครูอาร์มค่ะ แล้วเวลาครูอาร์มเนี่ยเขาสอนปาล์มแล้วแบบให้แบบอย่างสมมติว่าให้ปาล์มเอาไปแสดงให้ดูอย่างเงี้ยเขาเป็นไงบ้างแล้วแบบปาล์มจะเล่นกับคนอื่นไปแบบว่าเรียนตามที่ครูอาร์มสอนมาค่ะแต่ว่าแบบสีหน้าครูอาร์มแบบว่าเฮ้ย เอ้ยเออลุ้นระทึกอะไรประมาณนี้นะคะคือแบบมันมันแบบครูอาร์มเขาอินไปด้วยเหมือนกับว่าครูอาร์มเขากำลังดูหนังเรื่องนึงเลยประมาณเขาจะทำไงต่อไปวันเนี้ยเออซึ่งแบบเราแบบดูแล้วแบบแอบฮาแล้วทำให้เราหลุดลุ้นตลอดแล้วแบบสีหน้าครูอาร์มถ้าสมมติแบบเราเล่นมุกแป๊กไปเงี้ยครูอาร์มก็จะหัวเราะประมาณนี้ซึ่งเราแบบเอ้ย <laughs> หัวเราะเหรอเราก็เริ่มไม่มีสมาธิแล้วแต่อย่าบอกว่าครูอาร์มเป็นคนที่สอน acting ได้ดีมากค่ะเยี่ยมมากตบมือ <laughs> ค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกครูอาร์มนะคะครูอาร์มเป็นคนที่หนักแน่นมาก แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ซึ่งเป็นผลดีแล้วค่ะ ครูอาร์มนะคะ เคยสอนการแสดง acting ปาล์มก็อยากบอกว่าพัฒนาตัวปาล์มให้ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งแบบเราก็ภูมิใจแบบแบบว่าเฮ้ยเราได้เรียนครูอาร์มแล้วหรอรู้สึกว่าพอได้ยินข่าวว่าครูอาร์มจะไปนู่นไปแบบร้องเพลงเฮ้ยร้องเพลงแล้วใครจะสอน acting เราอะ <laughs> ครูอาร์มยังสอน acting ปาล์มอยู่ไหมแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ครูอาร์มมาสอนเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรียนกับครูอาร์มแล้วมีความสุขมาก สุดท้ายนะคะ ขอให้เพลงของครูอาร์มเนี่ยดังไปถึงฮอลลีวูดนะคะ ดังไปทั่วโลกทั่วประเทศเลย <laughs> แต่วันนี้นะคะ ปาล์มรักครูอาร์มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย